รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ จะได้มา อ่าน ข้อเขียนของอาจารย์ ของศาสตราจารย์ ซูกินะครับเป็นศาสตราจารย์เซน สายรินไซแห่งญี่ปุ่นนะครับ ท่านเป็น ศาสตราจารย์สอนวิชาปรัชญา ที่มหาลัยเกียวโตนะครับได้เขียนเรื่องพุทธแบบเซนไว้ ผมก็มาอ่านตอนนี้ก็อ่านไปถึง ตอนที่ 11 นะครับเมื่อวานก็ตอนที่ 10 วันนี้ก็เป็นตอนที่ 11 นะครับ ขออ่านต่อ ในย่อหน้าแรกที่จะอ่านต่อเริ่มต้นว่าดังนี้นะครับ นักวิชาการพวกขงจื้อเขียนเอาไว้ว่า พวกเขาเสาะ หาสัจจะไกลตัวมากเกินไป ทั้งที่มันอยู่ใกล้ตัวพวกเขานั่นเอง อาจพูดได้อย่างเดียวกันนี้กับเซน เรามองหาความลับของมันตรงที่ไม่เหมือนเอามากๆว่าจะหาพบนั่นคือในนามธรรมแห่งถ้อยคำภาษาและความ ในอภิปรัชญา ในขณะที่สัจจะเซนจริงๆแล้ววางอยู่ อันเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของเขา พระรูปหนึ่งได้ถามอาจารย์ขึ้นว่า มันเกิดขึ้นเป็นบางครั้งนับตั้งแต่ผม ได้มาสู่ท่าน รับการชี้แนะในเส้นทางอันเคารพสักการะ ของพุทธะ แต่ท่านไม่เคยให้แม้แต่ความเฉลียว ฉลาดนะครับ ผมขออ้อนวอนล่ะ ขอได้โปรดเห็นอกเห็นใจผมมากกว่านี้สักหน่อย เช่นนี้เองคำตอบต่อไปนี้จึงได้ถูกกำหนดขึ้น โดยอาจารย์เซนนะครับของพระรูปนี้นั่นเองนะครับ อาจารย์เริ่มต้นบอกพูดกับพระลูกศิษย์ว่า เธอหมายความว่าเช่นไรพ่อหนุ่ม เธอคำนับฉันทุกเช้าแล้วทำไมฉันไม่กราบเธอตอบบ้างอย่างนั้นหรือ เมื่อเธอยกน้ำชาให้ฉัน ฉันไม่ยอมรับไม่เต็มใจดื่มอย่างนั้นหรือเปล่า นอกจากนี้แล้วคำชี้แนะอันใดที่เธอต้องการจากฉัน อันนี้ใช่เซนไหม อันนี้เป็นชีวิต ประสบการณ์ประเภทที่เซนต้องการให้เรา มีหรือเปล่า กวีนิพนธ์ เซนบทหนึ่งขับขาน ว่า แปลกประหลาดแท้ ช่างน่าอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ ฉันตักน้ำฉันผ่าฟืน ฉันนั่งฉันนอนฉันกินข้าว มหัศจรรย์ทั้งหมดเลย เมื่อเซนถูกกล่าวว่าไม่เดินตามหลักตรรกะและเป็น อเหตุผล นั้น ผู้อ่าน ขี้ตื่นอาจตกใจและไม่อยาก ข้องเกี่ยวด้วย เพราะไม่มีอะไรจะเกี่ยวข้องด้วย แต่ผมก็ถือว่า บทที่อุทิศ ให้กับเซนในทางปฏิบัติบทนี้ จะช่วย บรรเทาความหยาบกร้านและดิบๆอะไรก็ตามทีที่อาจจะมีอยู่ในนั้น เมื่อมันถูกถือปฏิบัติในทาง จิต ตราบเท่าที่สัจจะเซนยังอยู่ด้าน แห่งการปฏิบัติของมัน และไม่ตั้งอยู่บน ความอเหตุผลของมันแล้ว เราต้องไม่ ย้ำที่ความ อเหตุอะก็คือไม่นะครับอเหตุก็คือไม่ใช่เหตุผลของมันมากเกินไปนี่ก็อาจจะเพียงแต่ ทำให้เซนเป็นที่เข้าถึงไม่ได้ มากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับจิตธรรมดา แต่ก็เพื่อแสดงให้เห็นยิ่งขึ้นไปว่า กงการธรรมดา และจริงจังแบบไหนกันที่เซนเป็น และขณะเดียวกัน เพื่อเน้นย้ำด้านปฏิบัติของเซนนั้น ผมก็จะนำเอาสิ่งที่เรียกว่าอุทาหรณ์ ขึ้นมาอ้างอยู่บ้างไม่น้อยทีเดียว ซึ่งในกรณีเหล่านั้น การอุทธรณ์ก็เป็นการนำมาซึ่งประสบการณ์ไม่เดียงสาที่คนเราอาจมีได้ในชีวิต อันที่จริงแล้วพวกมันเป็นความไม่เต็มไม่เดียงสาก็ในแง่ของการเป็นอิสระ จากการสำแดงออกในทางมโนภาพหรือเป็นอิสระจากการวิเคราะห์ ในทางจิตนั่นเอง คุณเห็นไม้เท้าถูกชูขึ้น หรือคุณถูกขอร้องให้ช่วยหยิบ สิ่งของส่งให้หรือเพียงแต่ถูกเรียกชื่อเฉยๆสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุการณ์เล็กน้อยธรรมดามากที่สุดของชีวิต มันเกิดขึ้นทุกวันและถูกมองข้ามไม่ได้ รับการเอาใจใส่เป็นพิเศษแต่อย่างใดเลยถึงกระนั้น เซน ยังอยู่ที่นั่น เซนที่ถูกทึกทักว่าช่างเต็มไปด้วยความเป็นอเหตุผล เหลือเกิน หรือถ้าคุณชอบช่างเต็มไปด้วยการกรุ่นคำนึง อันสูงส่งมากเหลือเกิน ซึ่งก็เป็นไปได้สำหรับการทำความเข้าใจของมนุษย์ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆธรรมดา ตรงไปตรงมาและใช้การ ได้จริง แต่ถึงกระนั้นก็เต็มไปด้วยความหมาย เซเกียว หรือชิกง ไต่ถามพระผู้บรรลุแล้วรูปหนึ่งว่า ท่านสามารถจับอวกาศอันว่างเปล่าได้ไหม พระเขาตอบว่า ได้สิท่าน เซเกียว ก็ถามพูดว่าไหนลองทำให้ดูหน่อย พระรูปนั้นกางแขนออกโอบเอาอวกาศอันว่างเปล่าเซเกียวจึงถึงว่า ใช่อย่างนั้นเหรอ ถ้าจะว่ากันไปแล้วท่านก็ไม่ได้จับอะไรเลยถ้าเช่นนั้นพระถามท่านช่วยทำให้ดูหน่อย อาจารย์ก้าวตรงมาคว้าจมูกพระรูปนั้นไว้แล้วดึงอย่างแรงทำเอาถึงกับร้องลั่นโอยโอยโอยดึงจมูกผมแรงจังท่านกำลังทำให้ผมเจ็บมากเลย นี่ไงวิธีการจับอวกาศว่างเปล่าที่ดี อาจารย์กล่าว เมื่อเย็นกวานหรือเย็นกวนลูกศิษย์คนหนึ่งของมาจือถูกพระรูปหนึ่ง ถามว่าใครคือไวยโรจนะ พุทธะตัวจริง เขาจึงบอกให้พระรูปนั้นส่งเหยือกน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้ๆมาให้เขาที ลูกศิษย์คนหนึ่งของมาจือถูกพระรูปหนึ่งถามว่าใครคือไว โรจนะพุทธะตัวจริงเขาจึงบอกให้พระรูปนั้นส่งเหยือกน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้ๆมาให้เขาที พระจึงนำมันมาให้ตามที่เขาขอร้อง แต่คราวนี้ เย็นกวาน กลับสั่ง ให้นำมันกลับไปยังที่เก่าที่มันตั้งอยู่แต่เดิม หลังจากทำตามคำสั่งเยี่ยง ผู้เชื่อฟังที่ดีแล้วพระรูปนั้นจึงได้ถามอาจารย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งใครคือ ไวโรจนะพุทธะตัวจริง พุทธชลาผู้น่าเคารพ ไม่อยู่ที่นี่เสียแล้วคือคำตอบอาจารย์เซนอีกคนให้ความเห็นกับเหตุการณ์ เล็กน้อยธรรมดานี้ว่าใช่พุทธเท่าผู้น่าเคารพอยู่ที่นี่นานมาแล้ว เหตุการณ์ เล็กน้อยธรรมดาเหล่านี้ถูกมองว่าหาได้เป็นอิสระสิ้นเชิง จากความสลับซับซ้อนทางจิตไม่ คุณจะคิดเห็นเป็นอย่างไรกับ อุทาหรณ์ต่อไปนี้ของชู หรือ อีกชื่อหนึ่งว่าจง ชูกับจงนะครับชื่อสองชื่อ เขาเป็นครุชาติแห่งนานหยาง ผู้มักเรียกคนใช้ของตนวันละสามหนโดยกล่าวว่าโอ้ข้าบริวารเอ๋ยข้าบริวารเอ๋ยแล้วบริวารผู้นั้นก็จะตอบอยู่จนเป็นนิจวัตร ครับนาย จนในที่สุด นายจึงกล่าวข้าคิดว่าข้าเข้าใจเองผิด ข้า ครับนาย ข้าคิดว่าข้าเข้าใจเองผิดแต่เอง มากกว่าเข้าใจผิดนี่ยังไม่ธรรมดาอีกหรือ การเรียกชื่อของเขาความเห็นสุดท้ายของ ชูอาจไม่เป็นที่เข้าใจได้อย่าง มากเลยทั้งนี้จากทัศนะ ตรรกะธรรมดา แต่การที่คนหนึ่งเรียกแล้วอีกคน ตอบนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่สุดและเป็นไปได้จริงมากที่สุดของชีวิต เซนประกาศว่าสัจจะนั้นอยู่ตรงนั้นเลยทีเดียว ดังนั้นเราจึงสามารถเข้าใจได้ว่าสิ่ง จริงจังแบบไหนกันที่เซนเป็น ไม่มีความลึกลับในนั้น ข้อเท็จจริงเปิดให้กับคนทั้งหมด ทั้งผอง ผมเรียกคุณแล้วคุณก็เรียกกลับมาคนหนึ่งสวัสดีทำให้อีกคนหนึ่งสวัสดีบ้างและนี่คือทั้งหมด มีแก่มัน เลียวซุยหลุย กำลังศึกษาเซนอยู่ภายใต้มาโยกุหรือมากูผู้ร่วมสมัยกับลินไซ และครั้น พอมาโยกูกะ เรียก โอ้เลียวกุเขาก็ตอบครับ เรียกอยู่อย่างนั้นสามหนเขาก็ตอบไปถึงสามหนครั้นเมื่ออาจารย์กล่าวโอ้เจ้าศิษย์โฮ่เอ๋ยเลียวซุย จึงได้สติสำนึก ขึ้นมา บัดนี้เขาเข้าใจเซนและเปล่งเสียงว่าโอ้อาจารย์ อย่าลวงผมอีกเลย ถ้าผมไม่ได้มาสู่ท่านผมก็จะถูก สูตรและศาสตรา พาหลงทาง ไปอย่างน่าสังเวชตลอดชั่วชีวิตต่อมาเลียวซุยได้กล่าวกับพระลูกศิษย์ ของตนบางรูปที่ใช้เวลาอยู่ภายใต้การบัญชา ของพุทธปรัชญาทั้งหมดที่เธอรู้ฉันรู้แต่ที่ฉันรู้พวกเธอสักคนไม่รู้ ยังไม่น่าอัศจรรย์ใจอีกหรือที่เลียวซุยเปล่งถ้อยคำดังกล่าวโดยเพียงแต่ทำความเข้าใจ ในความหมายแห่ง การเรียกของอาจารย์ตน ตัวอย่างเหล่านี้ทำให้เรื่องในมือกระจ่างขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่ายิ่งทำให้เป็นที่เข้าใจได้ยากขึ้นยิ่งไปกว่าเก่าอีก ผมสามารถเพิ่มตัว เต็มตัวอย่างท่านอย่างทำนองนั้น ได้อีกชนิดไม่มีกำหนดเลยทีเดียวแต่เท่าที่ยกมาอ้างเรื่องเหล่านี้ก็อาจเพียงพอแก่การแสดงให้เห็นแล้วว่าเซนนั้นเมื่อได้พิจารณาได้ดีแล้วก็หาใช่เรื่องซับซ้อน ซ่อนเงื่อนแต่อย่างใดหรือว่าเซนก็มิใช่การศึกษาที่เรียกร้องสมรรถภาพอันสูงส่งแห่งนามธรรมและการครุ่นคำนึงสัจจะและพลังอำนาจเซนกอบไปอยู่ด้วยความเงียบง่าย ถาม ความตรง และความปฏิบัติได้มากที่สุดของมัน อรุณสวัสดิ์เป็นยังไงวันนี้ขอบคุณก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอันใดดอก นี่ไงเซน เชิญรับน้ำชาอีกครั้งนี่ก็เป็นเปี่ยมด้วยเซนครั้นเมื่อพระ กำลังทำงานอยู่ในท้อง ร้องหิวข้าวเกิดได้ยินเสียงฆ้องเวลาอาหารมื้อสำคัญของวัน เขาจะละงานในมือทันที แล้วก็ปรากฏตัวที่โรงอาหารพออาจารย์เห็นดังนั้นก็หัวเราะอย่างเบิกบานใจ ด้วยว่าพระรูปนั้นได้กระทำเซน ให้บรรลุ สู่ขอบเขต เต็มเปี่ยมของมันนั่นเองจะมีอะไรยิ่งกว่าธรรมชาติอีกเล่า สิ่งหนึ่งที่สิ่งเดียวที่จำเป็น เพียงแต่ เป็นตา เปิดตาตนสู่นัยยะความหมายของมันทั้งหมด หากแต่ตอนนี้ เองคือช่องโหว่อันตรายที่นักเรียนเซนควรระมัดระวัง หลีกเลี่ยงเซนต้องไม่รับสับสน กับลัทธิธรรมชาตินิยมหรือลัทธิอิสระนิยม อันหมายถึงการเจริญรอยตามความถนัดทางธรรมชาติของตนโดยไม่ได้ตั้งคำถามถึงบ่อเกิดของค่าของมันแต่อย่างใดเลย มีความแตกต่างใหญ่หลวงนักระหว่างการกระทำของมนุษย์ และการกระทำของสัตว์ซึ่งของฝ่ายหลังขาดไร้ความรู้ เอง ทางศีลธรรมและความสำนึกทางศาสนาสัตว์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการใช้ตัวเองไปเพื่อปรับปรุงสภาพเงื่อนไขตนหรือเพื่อการก้าวหน้าไปในหนทางคุณธรรมสูงส่งวันหนึ่งเซเกียวกำลังทำงานอยู่ในครัวเมื่อบาโสผู้เป็นครูเซนของเขา ก้าวเข้ามาและถามว่าเขากำลังทำอะไรอยู่หรือผมกำลังเลี้ยงวัวนักเรียนตอบเธอดูแลมันอย่างไรถ้ามันออกนอกเส้นทางแม้แต่ครั้งเดียวผมจะดึงเชือก ถ้ามันออกนอกเส้นทางแม้แต่ครั้งเพียงเดียวผมจะดึงเชือกสะพายให้มันกลับ มาทางตรงทาง โดยไม่รีรออาจารย์จึงว่าเธอรู้วิธีการ ดูแลมันจริงๆนี่มันไม่ใช่ลัทธิ ธรรมชาตินิยมในที่นี้เป็นความพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง ครั้งหนึ่งครูมีชื่อคนหนึ่งถามว่าท่านเคยพยายามสร้างวินัยเพื่อสัจจะบ้างหรือไม่ตอบใช่ฉันเคยท่านฝึกฝนตนอย่างไรตอบเมื่อฉันหิวฉันก็กินเมื่อเพลียฉันก็หลับ นี่มันทุกคนก็ทำอย่างนั้นพูดกันได้ไหมว่าพวกเขาก็ฝึกฝนตนเองในวิถีทางแบบเดียวกับท่านพูดไม่ได้ ทำไมล่ะ เพราะเวลาพวกเขากินพวกเขาไม่ได้กิน เอาแต่คิด โน่นนี่ สารพัด ด้วยเหตุนี้จึงปล่อยตนให้ถูกกวนรบกวน เวลาพวกเขาพลัน หลับ พวกเขาก็ไม่ได้หลับ หากแต่ฝันร้อยแปดพันละเก้านี่อย่างไรก็พวกเขาไม่เหมือนฉัน ถ้าเซนถูกเรียกว่าลัทธิธรรมชาตินิยมรูปหนึ่งแล้วมันย่อมมีวินัยเคร่งครัด เป็นหลังพิงในแง่ของ ความนี้เองไม่ใช่อย่างที่พวกอิสระชนเข้าใจที่เซนอาจจะถูกระบุว่าเป็นลัทธิธรรมชาตินิยมพวกอิสระชนไม่มีเสรีภาพแห่งการจดจำ แห่งเจตจำนงครับไม่ใช่จดจำเจตจำนง พวกเขาถูกตัวแทนข้างนอกมัดมือมัดเท้าก่อนที่จะมีมือมีเท้าอย่างสิ้นเชิงตรงกันข้ามเซนเสวยเสรีภาพหมดจดนั่นก็คือเป็นนายตัวเองเซนไม่มีแหล่งพำนักพิง ทั้งนี้ใช้การแสดงออกอันเป็นที่โปรดปรานกันในปรัชญาปารมิตาสูตรเมื่อสิ่งใดมีทางของมันตายตัวมันย่อมถูกล่ามโซ่ตรวนมิ ได้เป็นสิ่งสมบูรณ์อีกต่อไปบทสนทนาต่อไปนี้ช่วยอธิบายประเด็นปัญหาที่ว่านี้ให้กระจ่าง พระถามที่พำนักจิตอยู่ไหน จิต อาจารย์ตอบพำนักตรงที่ไม่มีที่พำนักหมายความว่าอะไร ไม่มีที่พำนัก เมื่อจิตไม่พำนักอยู่ในวัตถุเฉพาะอันใดเราจึงกล่าวว่ามันพำนัก ตรงที่ไม่มีที่พำนัก หมายความว่าอะไรไม่พำนักอยู่ในวัตถุเฉพาะอันใดหมายความว่าไม่พำนักอยู่ในลัทธิทวิ นิยม แห่งความดีและความชั่วภาวะและอภาวะความคิด และสสารหมายความว่าไม่พำนักอยู่ในความว่างหรือความไม่ว่างในความเยือกสงบหรือในความไม่เยือกสงบ ก็ไม่ใช่ทั้งนั้น ที่ตรงไหนไม่มีแหล่งพำนักพิงที่ตรงนั้นแหละเองคือแหล่งพำนักพักพิงจริงสำหรับจิต เซโต ซูเอเฟอเป็นผู้แสวงหาสัจจะที่เอาจริงเอาจังมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เซนระหว่างช่วงแห่งราชวงศ์ถังกล่าวกันว่าเขาพา ขัน ทัพพีติดตัวไปตลอดเวลาอันยาวนาน กลายมาเป็นเส้นทางวินัยเซนของเขามโนคติเขาก็คือทำให้ได้รับในตำแหน่งอันเป็นที่หยาบ เหยียดหยามมากที่สุดและยากมากที่สุดตำแหน่งหนึ่งในชีวิต ของชาววัด นั่นก็คือการเป็นพ่อครัวและ ทัพพีก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวเขาครั้นเมื่อเขาได้สืบตำแหน่ง โตกุสารหรือเต้ชาน กล่าวคือการเป็นอาจารย์เซนในท้ายที่สุดนั้นพระรูปหนึ่งก็ได้เข้ามาหาเขาและถามสิ่งที่ท่านบรรลุภายใต้โตกุสารนั้นคืออะไร ท่านช่างสงบและระงับและนิ่งอยู่ ในตัวเองเสีย กระจ่าง และยาก เขาได้พกทัพพีไปตลอดเวลาอันยาวนานหลายปีบนเส้นทางวินัยเซนของเขามโนคติของเขาก็คือการได้รับใช้ในตำแหน่งอันเป็นที่เหยียดหยามมากที่สุดและยากมากที่สุดตำแหน่งหนึ่งในชีวิตของชาววัด นั่นก็คือการเป็นพ่อครัวและทัพพีคือสัญลักษณ์ประจำตัวเขาครั้นเมื่อเขาได้สืบตำแหน่งโตกุสารหรือเต้ซาน กล่าวคือการเป็นอาจารย์เซนในท้ายที่สุดนั้นพระรูปหนึ่งก็เข้ามาหาเขาและถามสิ่งที่ท่านบรรลุภายใต้ โตกุสารนั้นคืออะไรท่านช่างสงบระงับนิ่งอยู่ในตัวเองเสียนี่กระไรฉันอยากจากบ้านมาก็มือเปล่าฉันกลับไปก็มือเปล่านี่ยังไม่ใช่การ อธิบายลัทธิ ไร้แหล่งพักพิง พำนักพักพิงในทางปฏิบัติอีกหรือพระทั้งหลายต้องการใช้ อายากูโจะหรือไปจางผู้เป็นอาจารย์ของตนพูดเรื่องเซน เขาจึงกล่าวว่าพวกเธอไปทำนาเสียก่อนกลับมาแล้วฉันจึงจะบอก เรื่องเซน หลังจากเสร็จการงานแล้วอาจารย์ก็ถูก เขาจึงกล่าวว่าพวกเธอไปทำนาเสียก่อนกลับมาแล้วฉันก็ จะบอกเรื่องให้เสร็จเรื่องเซนให้ หลังจากเสร็จการงานแล้วอาจารย์ก็ถูกขอร้องให้ทำตามสัญญาดังนั้นเอง เขาจึงกางเขนทั้งสองออกแต่มิได้กล่าวถ้อยคำอันใด หลังจากเสร็จการงานแล้วอาจารย์ก็ถูกขอร้องให้ทำตามสัญญาดังนั้นเขาจึงกางเขนทั้งสองออกแต่ไม่ได้กล่าวถ้อยคำอันใดนี่คือเทศกันใหญ่ยิ่งของเขาจบ บทที่ 6นะครับ บทที่ 6ถือว่าจบแล้วนะครับ ผมก็ ไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะว่า เขา พูดถึงเรื่องทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้ความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเซนนะครับ การฝึกฝน ฝึกฝนอย่างไร ลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์ฝึกฝนยังไงใช่ไหม อาจารย์ก็ตอบว่าฉันฝึกฝน อย่างนี้เมื่อฉันหิวฉันก็กินเมื่อเพลียก็นอนหลับ แล้วก็อาจารย์ว่านี่ทุกคน ลูกศิษย์ว่านี่ทุกคนก็ทำอย่างนั้นพูดได้ไหมว่าพวกเขาก็ฝึกตนเองในวิธีทางแบบเดียวกับท่าน อาจารย์เซนบอกพูดไม่ได้ทำไมล่ะเพราะเวลาพวกเขากินพวกเขาไม่ได้กินเวลาพวกเขา หากแต่เอาแต่คิดโน่นคิดนี่ สารพัดด้วยเหตุนี้จึงปล่อยตนให้ถูกกวน เวลาพวกเขาหลับพวกเขาไม่ได้หลับหากแต่ฝันไปร้อยแปดพันการนี่อย่างไรที่เขาไม่เหมือน ฉัน ครับ เอาละครับ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะว่า เป็นการยกตัวอย่าง คำถามตอบระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับเรียกว่ามอนโดก็คือการถามและคนตอบ พระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีถามตอบนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าคำถามนั้นไปโดนใจแล้วก็ลูกศิษย์เข้าใจคำถามโพร่งออกมา อย่างฉับพลันนะจิตลุกโพลงโพร่งอย่างฉับพลันก็ถือว่าเขาเข้าใจถูกต้องอย่างสมบูรณ์แล้วหรือบรรลุธรรมอย่างถูกต้องแล้วก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่แหละคือการบรรลุธรรมแบบเซนนะครับคือพูดยังไงก็ได้ให้โพร่ง นะครับ โพร่งออกมา ถือว่าเป็นความสำเร็จหรือการบรรลุนะครับ เอาละครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะพูดกันในบทที่ 7 เรื่องซาโตริคือการ บรรลุนะครับ หรือการตรัสรู้ก็ได้เรียกว่าซาโตริหรือดวงตาเห็นธรรมก็ได้นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ ขอถือโอกาสจบเพียงแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อ นะครับบทที่7นะครับ ตอนที่12วันนี้ก็ตอนที่11เช่นเคยนะครับ ท่านที่ สงสัยไม่เข้าใจอยากจะแลกเปลี่ยน ข้อคิด ความคิดเห็นกับผมนะครับ ของ ในการ ในเรื่องเซน ก็ดีหรือในเรื่อง เต๋าเหลาจื้อก็ดี หรือต้องการแสดงทัศนะความคิดเห็นนะครับ เรื่องหนึ่งใดก็ดีก็ติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ